ค่ะถ่ายแม่สาธุค่ะแม่ อันนี้เบื้องหลังของความอิ่มเนาะแม่เนาะ
ใช่แล้ว
เบื้องหลังของความอิ่มท้องด้วยค่ะคุณแม่ใจดี ค่ะ ค่ะ
กองเสบียงค่ะ
กองเสบียงเนาะแม่เนาะใครมาที่สำนักสงฆ์นครชัยบวรเราอิ่มท้องเนาะแม่เนาะ
ที่พักสงฆ์ป่า
ค่ะ ค่ะใช่ไหมแม่ค่ะ ค่ะสาธุขอบคุณแม่ค่ะวันนี้ค่ะ อิ่มท้องฝากท้องกับคุณ
ก็แวะมานะคะ
ค่ะ สาธุแม่สาธุค่ะ คุณพี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ตามข่าวเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสดังมาก
ค่ะ
จากคนไม่รู้จักปู่ใหญ่ สายฝนเดี๋ยวนี้เริ่มจาก
หลวงพ่อใหญ่สายฝน
หลวงพ่อใหญ่สายฝนนี่รู้จักทั่วประเทศทั่วโลกแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะไม่เป็นไร
ค่ะ อยากจะมาเจาะลึกว่ามันเป็นยังไงมายังไง ตั้งแต่คุณพี่ขอรายงานตัวหน่อยค่ะขอ
โอเคนะคะพี่ชื่อป้าไหม
ค่ะ ค่ะป้าไหม
ตามผลกระแสเรียกเนาะจำเสียงกันได้
ค่ะ ค่ะ
ชื่อจริงก็คือคุณจินภัทรจันทรยานกิจ อาชีพของ คุณป้ากันแล้วกันเนาะเพราะ 60 กว่าแล้วอาชีพของคุณป้าก็คือทำเหมืองศิลาแรง
ค่ะ ทำเหมือง
กำแพงเพชร
อ๋อ
กุพระเครื่องเมืองคนแก่งพระแสงล้ำค่าศิลาแรงใหญ่กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือเรื่องลือมรดกโลก
อ๋อ
เป็นคำขวัญของกำแพงเพชรนะคะ
ค่ะโอ้
กำแพงเพชรยิ่งใหญ่คือศิลาแรงไม่ใช่กล้วยไข่นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่กายศาสตร์ไม่ใช่เฉาก๊วยนะจริงๆแล้วคือศิลาแรงเมืองกำแพงเพชรเพราะทั้งจังหวัดเลยเป็นเมืองเก่า
ค่ะ
สาเหตุที่มาทำศิลาแรงชอบศิลาแรง
ค่ะ
แล้วพี่รู้แค่ว่าศิลาแรงเป็นวัสดุชั้นสูง
ค่ะ ค่ะ
ที่เจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์เจ้าแผ่นดินสมัยโบราณตั้งแต่เชียงแสนสุโขทัยลพบุรีอยุธยากรุงธนบุรีและเข้าสู่รัตนโกสินทร์เมืองเก่าทั้งเมืองทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
สร้างด้วยศิลาแรง เราจึงมีวังพระนารายณ์ลพบุรีสวย
ค่ะ
เราจึงมีเมืองเก่ากำแพงเพชรสวย
ค่ะ
เราถึงมีเมืองเก่ากรุงศรีอยุธยาสวยหลายๆสถานที่ของคนโบราณ
ค่ะ
ทำมาด้วยศิลาแรง
ค่ะ
ด้วยการที่ได้มาทำศิลาแรงเพิ่งมาทำได้ 3-4 ปีเองนะคะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อ 33 ปีที่เราศรัทธาและไหว้มาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ ที่เก่าคือวัดป่าศรีวิไล
ค่ะ
ก็ศรัทธามาตลอดจนมาได้เรียนรู้ การที่ทำศิลาแรงพี่เชื่อได้ว่าคนที่จะทำเหมืองศิลาแรงเนาะ
ค่ะ
ต้องมีบุญ เพราะเป็นทรัพย์แห่งแผ่นดิน
ค่ะ
และเป็นทรัพย์ที่ไม่ได้ขายทั่วไปตามท้องตลาด
ค่ะ
มันจะมีขายหน้าบ่อหน้าเหมืองเท่านั้นเพราะฉะนั้นการทำศิลาแรงทำยาก
ค่ะ ค่ะ
ยากมากค่ะ พี่ว่าถ้าไม่ได้บุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยก็ไม่สำเร็จนะ เพราะกว่าจะตัดออกมาเป็นชิ้นน่ะบางครั้งเดือนนึงยังไม่เปิดหน้าดินเลย
อืม ค่ะอ๋อ
บางครั้งยังไม่ได้เดือนนึงยังไม่ได้สักก้อนนึงเลยค่ะนะคะ
อ๋อที่เขานิยมไปทำกำแพงตอนนี้เนาะ
ตอนนี้วัดหลายๆวัดอยากได้ศิลาแลงแต่ไม่มีที่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อได้เลยค่ะติดต่อรายการได้เลยว่าป้าไหมมีบ่อตัดและมีทีมงานทำอยู่นะคะศิลาสวยมากศิลาของป้าไหมแข็งแกร่งดังคำขวัญกำแพงเพชรเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็จะ อืมค่ะ
พอเรามาทำตรงนี้เราเจออะไรในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจ ไม่ธรรมดา
ค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ถ้าตามตำราคือพระร่วงเจ้า
อืม
แผ่นดินพระร่วงเจ้าวิ่งว่าวตำบลหนองหัวงัวมีตำนานนะคะต้องไปดูใน
ค่ะ ค่ะ
ตำนานประวัติพระร่วงเจ้า พี่ก็ได้กลับมาฝึกฝนกับพระอาจารย์
ค่ะ
สายฝน
ค่ะ
การฝึกฝนของพี่ที่เป็นกระแสอยู่ทุกวันนี้คือปิดตาปั่นจักรยาน
ค่ะหนู
ถามว่าตัวพี่ได้ไหมได้
ค่ะ ค่ะหนูขออนุญาตถามอีกนิดนึงค่ะขออนุญาตคั่นรายการมีแรงบันดาลใจอะไรที่ได้เข้ามาฝึกกับพระอาจารย์ใหญ่สายฝนปู่ใหญ่สาย
ศรัทธามา33ปีแล้ว
33ปีแล้ว
ใช่
ค่ะ
33ปีสมัยก่อนไปกราบสมัยยังไม่เข้ากรุงเทพนะคะไปกราบไหว้แต่พอมาทำศิลาแรงเข้าเฮ้ย
ค่ะ
เรามีครูบาอาจารย์ แค่ระลึกถึงอะท่านก็เดินเข้าเหมืองโดยที่ไม่ได้นัดเลยอะ
อืม
จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงค่ะเราถึงศรัทธามาก
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุค่ะ
คิดถึงพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่ๆกับลูกศิษย์ขับรถไปดูเหมืองศิลาแรงไปซื้อศิลาแรง
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยที่พระอาจารย์ไปเนี่ยนะคะพี่กำลังสร้างเจดีย์พระร่วงเจ้าด้วยศิลาแรง 30,000 ก้อน ไม่ได้บอกบุญใครเลย
ค่ะ
ไม่ได้บอกบุญใครเลย
30,000ก้อนนี่นะคะ
30,000 กว่าก้อนงบประมาณสร้าง2 ล้านกว่าบาท
ค่ะโอ้สาธุค่ะ
ค่ะ มีพี่สาวร่วมศรัทธาช่วยตลอดนะคะก็สำเร็จ
ค่ะ อืม
แต่พอพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าเหมือง เราก็เฮ้ยพระองค์นี้มาจากไหน ยังรำลึกนึกถึงไม่ได้ว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์33 ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็สัก4 ปี2 ปี
ค่ะ
มาสัมผัสเฮ้ยนี่ครูบาอาจารย์เรานี่
อ๋อ
ก็เลยได้มาเรียนทบทวนต่อ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจ
ค่ะ
ฮะก็เลยมั่นใจวันที่ท่านเดินเข้าเหมืองเนี่ย
อ๋อ
เหมืองศิลาเนาะ
ค่ะ
ลูกศิษย์หลายท่านที่ตามไปมีพระอาจารย์ก๊อฟไปด้วย
ค่ะ
ท่านก็บอกเนี่ย ยานของท่านนะคะบอกว่าให้ มาช่วย เหมืองศิลาแรงเจ้าของมันจะตายอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ตอนนั้นพี่ระบมมากช้ำมากมันเป็นบุญใหญ่ที่สร้างพระเจดีย์
อ๋อ
ดูแลลูกน้อง20 กว่าคน
ค่ะ
มีหินศิลาขึ้นมากองเป็นหมื่นก้อนเลยแต่ไม่ออก มันเหมือนอะไรปิดหูปิดตา
อืม ค่ะ
พอพระอาจารย์เข้าเหมือง พระอาจารย์ก็เดินสำรวจ ตรวจยานให้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าให้ตั้งองค์คุณตรงเนี้ย ศิลามีกี่ก้อนเราบอกว่ามีเป็น 20,000 ก้อนค่ะ
อืม
ยานข้างในมาบอกว่าให้มาช่วย เจ้าของมันจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ
วันนั้นพี่เหลือเงินติดกระเป๋า700กว่าบาท
อื
ลูกน้อง 20กว่าคน
ม ค่ะ
อีก3วันเงินจะออกจะไปไงวะเนี่ย
อืม
พระอาจารย์บอก เดี๋ยวเอาหินไปส่งด้วยที่ วัดไหนคะ วัด ท่านย้ายวัดมานี่วัดไผ่บวรไงแต่พี่ไปกราบที่นู่นไง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนที่พี่ศรัทธาอยู่นะฮะตอนเมื่อ33ปี
ค่ะ ไปกราบที่วัดศรีวิไล
ศรัทธาวัดศรีวิไลวัดป่าศรีวิไลพอมาส่งที่นี่
ค่ะ
วันที่ท่านตกลงซื้อศิลาเชื่อไหมว่าน้ำตาตกก้มกราบท่านเลยอะ
ค่ะ
ท่านซื้อของวันนั้นน่ะ 78,000 จากที่เงินพี่จะหมดกระเป๋าอะ
อืม อ๋อ
ท่านจ่ายสดเลยอะให้ลูกศิษย์จ่าย
อ๋อ อืม
พี่แต๋วพี่แป๋วเนี่ยค่ะจ่าย
ค่ะค่ะ
เราบอกว่าอาจารย์หนูจะตายอยู่แล้วแบบต่างกันนั่นน่ะเรารู้สึกได้เลยว่าเราเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
ก็มาปฏิบัติ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
มานั่งมอ
ค่ะ
การนั่งก็คือปฏิบัติที่วัดป่าศรีวิไลเนาะ
ค่ะ
นั่งสมาธิ4 ชั่วโมงเดินจงกรมภาคเช้าอ่ะนะคะ
ค่ะ
พอทบทวนเสร็จผ่านญาณก็มีการส่งตัวเข้ามอ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม
ค่ะ
ช่วงที่เดินเข้ามอมืดตึ๊ดตื้อเลยวันนั้นน้ำท่วมด้วยนะ
ค่ะ
พี่อยู่ม2 ไกลเลยจากเดินไปพวกแม่ชีพวกแม่ชีและผู้ปฏิบัติก็ไปส่งขึ้นมอ
ค่ะ อืม อืมแสดงว่ามอเดียวกันกับพรพารวย
ใช่ไหมคุณพ่อคมสัน
ค่ะมสองน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมโอ้โห
ค่ะ อ่า
พี่ก็นั่ง จากที่กลัว
ค่ะ
เหงื่อแตกเต็มตัวเลยจากที่กลัวนี่แหละมันคือประเด็นที่ต้องฝึกที่ ศพ
ค่ะ
นั่งสมาธิที่ศพพอไปนั่งเสร็จเขาก็เอากดเนาะกดคุมให้เราเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
กดคุมพอคุมเสร็จ ก็มีแม่พานำให้อธิษฐานนี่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 อย่าลืมตานะถ้าลืมตามาจะแลบลิ้นปิ้นตาอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
เนาะก็เป็นกุศโลบายของการนั่ง
ค่ะ
พอเขาส่งมอเสร็จเขาก็ลงไปเขาบอก 4 ทุ่มจะมารับนะ
ค่ะ
กลัวไหม
อืม
กลัวนะ
ค่ะ
กลัวมากเหงื่อแตกมือแตกตัวเย็นกลัวกลัว แต่ในเวลา2 ชั่วโมงพี่จะมีความกลัวเต็มที่เลยไม่ถึง20 นาที
อ๋อแล้วก็นิ่ง
หลังจากนั้นพี่นั่งนิ่งได้ดีมากอ่ะ
ค่ะ
นั่งตัวเบา มีความรู้สึกตัวเองเบาอ่ะเบาแล้วนั่งสมาธิจิตเราดีมากเราเหมือน
อืม
หูนี่ได้ยินอะไรพิเศษพิเศษนะพี่ได้ยินเสียงฝาโลงพี่ว่าเป็นฝาโลงมันตุ๊บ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 
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ยินเหมือนเสียงคนเดินข้างหลังแต่ความรู้สึกน่ะคนนั่งรอบตัวพี่หมดเลย
ค่ะ
นี่คือการนั่งงอ
อืม
พอเข้ามารับ2 ชั่วโมง เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขจังเลยช่วงที่เรานั่งได้
ค่ะ
มันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะมันนิ่งมาก ความกลัว
ค่ะแล้ว ค่ะ
ทำให้เราไม่กลัว
อืม
กลัวสุดๆจนหนีไม่ได้เราถึงได้สติในการนั่งสมาธิ
ค่ะ
นี่คือการนั่งมอนะคะหลังจากนั่งมอเสร็จก็ได้มา
ค่ะ
อีกวันหนึ่งพี่ปฏิบัติล็อตแรกรู้สึกจะ3 คืน 4 วัน
ค่ะ
เพราะว่า15 วันที่พี่เอามารวมกันเนาะนั่งทวนยาน
ค่ะ อืม
ครบคอร์ส พอ นั่งกลางวัน ก็เลยอยากเรียนปิดตา
ค่ะ
คือตาทิพย์
ค่ะ
ก็มีแม่เย็นเป็นคนสอนที่วัดป่าศรีวิไล
อืม ค่ะ
แม่เย็นสอนตอนที่นั่ง ถามว่าปิดตาอ่านหนังสือแล้วก็ดูสีมันไม่เห็นจริงๆนะน้องถึงจะก้มอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นนะมันไม่ใช่จะเห็นนะฮะและการที่เขาเนี่ยเขาให้อยู่ระยะสายตาอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เหมือนน้องผู้หญิง ในรายการที่เขาออกเนาะ
อา
ว่า ปิดตาปั่นจักรยานปั่นได้ไงระยะทางที่ปั่นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมปิดตาแล้วมองอย่างเงี้ยเห็นมันเป็นไปไม่ได้ถึงจะก้มมันก็ก้มได้แค่เห็นวงล้อจักรยานแล้วมันจะปั่นไปได้ไงอ่ะต้องไปทำดูเพราะนั้นถามว่าพี่นั่งได้ไหมพี่ก็นั่งได้
ค่ะ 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 ค่ะ
การนั่งสมาธิ เพื่อฝึก ตาทิพย์
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะหูทิพย์ตาทิพย์ตลอด24 ชั่วโมง
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ค่ะมันเป็นเวลาใช่ไหมคะเป็นเวลา
มันเป็นเวลาถ้าเราเอาง่ายๆวันนี้เราคิดถึงคนเนี้ยคิดถึงมากเลย
ค่ะ
อยากรู้อยากเห็นว่าเขาทำอะไร
ค่ะ
เราก็นั่งหน้าหิ้งพระจุดธูปบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
มนุษย์จะทำอะไรต้องมีครูบาอาจารย์
ค่ะ
เก่งต้องคู่กับเฮง
ค่ะ
การมีครูบาอาจารย์เป็นการนำทาง
ค่ะ
ที่ทำให้เราไม่หลงเพราะนั้นก่อนที่พี่จะนั่งตาทิพย์แม่เย็นก็ ดอกไม้ธูปเทียน บูชาต่อหน้าพระรัตนตรัยเอ่ยชื่อนามสกุลจะขอเข้ายานสมาธินั่งเรียนวิชา
ค่ะ
ตาทิพย์
ค่ะ
มันก็ต้องมีครูบาอาจารย์นำ
ค่ะ
หรือเราเรียกว่าขึ้นครูที่ไปวิจารณ์กันเป็นเรื่องสนุกปากอะนะฮะ
ค่ะอ๋อคนที่ไม่รู้จริงอาจจะเป็นวิจารณ์ไปทางในด้านสนุกปากไป
สนุกปากภาครบบาปปากนะฮะบาปปากเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ขึ้นครูนี่เราใช้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วฮะ
ค่ะ
ณปัจจุบัน แห่นาคจะมีกองยาวหรือจะมีแคนลำวงเนาะ
ค่ะ
วงหน้าวงแตรวงก็จะว่าเจ้าภาพขึ้นครูให้หน่อยเงิน12 บาทเหล้า1 ขวด บุหรี่1 ซองดอกไม้ธูปเทียนนี่คือการขึ้นครูเพราะนั้น คำที่พระอาจารย์พูดขึ้นครูไม่ใช่คำตลก
ค่ะ
แต่คนสมัยใหม่
ค่ะ
คิดว่าเป็นการตลกเพราะจิตมันไปคิดต่ำไงฮะมันคิดอยู่เรื่องสนุกปากอย่างเดียว
ค่ะเพราะ ค่ะเพราะว่าเจาะยังไม่เจาะลึกถึงยังไม่สัมผัสใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้จักคำว่าธรรมะจริงนะคะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ธรรมะจริงปฏิบัติไฟเขียวพระอาจารย์ไฟเขียวเราก็บอกไป
ค่ะ อา
แต่การที่บอกไป33 ปี 69 พรรษาเนี่ยถ้าอาจจะผิดพลาด33 ปี 69 สาขาถ้าผิดพลาดประการใดก็คิดว่าให้หวยกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
33 กับ 69 หรือ 369
เก้า อารวย
พรพันรวย
ค่ะสาธุ